สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามารีวิวดูหอยที่ซื้อมานะครับ เพื่อมาเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับ ว่าหอยที่เราซื้อมาเนี่ยหอยขมนะครับ มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การเลี้ยงหอยขมของเรานะฮะนี่คือหอยขมนะครับ กระสอบละห้าสิบกิโลนะครับ ไปซื้อมากิโลละสิบบาทนะครับ ดูว่ากระสอบหนึ่งมันได้เยอะขนาดไหนนะครับ ให้เทให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอัตราการรอดนะครับ ที่ไปซื้อมา จากต่างจังหวัดนะครับเขย่าเขย่านู่นตกไปนู่นแล้วตัวนึงจริง คือตรงนี้นะครับ เป็นลูกพันธุ์หอยขมนะครับ ลูกพันธุ์หอยขมนะครับ หอยขมเนี่ย มันเอาไว้ทำ แกงนะครับ แกงข้มแกงแกงต้ม แกงคั่วหอยขม อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ เอาถุงเดียวก่อนก็พอ เดี๋ยวเรายกไม่ไหว เราจะยกไปหว่านในสระนะครับ ซึ่งเรามีสระอยู่ห้าลูกนะครับ เราก็เดี๋ยวขอขอกระสอบแรกก่อน มีมีจานไหมจานหว่าน อันนี้ที่เทออกมานะเทให้ดูนะครับว่า อ่าห้าร้อยบาทเนี่ย มันได้ห้าสิบโลห้าสิบโลมันได้ประมาณไหนนะครับ ลองเกลี่ยให้เต็มกระบะปูนดิอ่ะมอสเกลี่ยเกลี่ยเต็ม มันได้ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ของครึ่งกระบะปูนเป็นลูกพันธุ์หอยขมนะครับ สดๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์เขาส่งเก็บตอนวันอังคารแล้วก็ส่งมาให้ตอนกลางคืนนะครับ มาถึงตอนเช้าเราก็จะหว่านเลยนะครับ จริงๆเดี๋ยวต้องเอาใส่น้ำดูนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์อัตราการรอด แต่ก็ดูสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ หอยขมนะครับ ย้อนความไปนิดนึงก็คือ ทุกวันนี้หากินยากนะครับ บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ เพราะว่าอย่างที่ผมเนี่ยหาหอยขมเนี่ยยากมีแต่หอยเชอรี่นะครับ เราเลยเอามาขยายพันธุ์ ซึ่งเราก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ในคลองในหนอง เป็นทีละร้อยโลสองร้อยโลอย่างนี้นะครับ ไป เรายกมาตรงนี้หน่อยมอส ยกไปปล่อยสระนี้สระนี้เราจะปล่อยสักห้าสิบโลเอ้ยอ่าสักห้าสิบโลนะครับ เพราะเรามีสระอยู่ห้าลูก ถ้าปล่อยที่เดียวเยอะเกินไปบางทีมันหากินไม่ไม่นั่นนะครับ ไอหอยที่เห็นลอยๆอยู่ไม่รู้มองเห็นไหมนะเป็นหอยโข่งนานะครับเอาตรงนี้ก็ได้มอสนี่ตรงตรงตรงนี้หอยโข่งนาผมซื้อมาจากศรีสะเกษนะครับ แล้วมันส่งข้ามวันน่ะ มันร้อนตายเยอะเลยนะครับลอยเต็มเลยตายนะครับ แต่ว่ามันก็มีรอดเยอะอยู่นะครับ มันก็ฝังตัวอยู่ในดินแถวๆนู้นนะครับ แถวขอบฝั่งแถวอะไรมีหอยโข่งนาโอเค ลองลองหว่านไปตามมุมหน่อยดิ เดี๋ยวเรา เนี่ยเอาตามขอบขอบทางนู้นก่อน เดี๋ยวเราจะมารอดูว่า พอตอนสายๆมามันจะหายไหม ถ้ามันหายอะไรคือมันคลานหนีแล้วแหละ มันหลบ ระวังมันหกด้วย หว่านหว่านไปเถอะไอ้มอสช่วยน้องมันหน่อยหว่านไปตามขอบเด้อไม่ต้องลึกมาก ข้อดีนะครับ เราพูดถึงข้อดีเรื่องการเลี้ยงหอยขมนะครับ หอยขม เหตุผลที่เอามาเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับ หอยขมเนี่ยมันหากิน มันเลี้ยงง่ายนะครับ หากินก็ ถือว่าดีนะครับหากินเก่งมันกินได้ทุกอย่างอะไรมันอยู่ใต้มันจะอยู่มันจะไม่ค่อยขึ้นมาบนน้ำเหมือนหอยโข่งเหมือนหอยเชอรี่นะมันจะอยู่ใต้น้ำอยู่ในน้ำนิ่ง น้ำนิ่งน้ำใสนะครับกินพวกซากพืชซากสัตว์อะที่อยู่ในน้ำอ่ะอืมตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้นะครับ หอยขมเนี่ยที่ผมเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งข้อดีของมันคือมันไม่หนีนะครับมันไม่ค่อยหนีเหมือนหอยเชอรี่เหมือนเหมือนปลานะครับปลาเนี่ยเลี้ยงไปเนี่ยหายนะครับหนีข้อดีข้อหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีคนมาขโมยนะครับไม่เหมือนปลานะหว่านแหทีเดียวก็คือ หายนะครับ แต่หอยขมเนี่ยคนไม่ค่อยมาขโมยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมันดูเหมือนไม่มีค่านะครับแต่จริงๆโลนึงก็ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็โลเป็นร้อยนะครับเหมือนไม่มีค่าแต่ก็มีค่านะครับแต่ถ้าเป็นไซส์แกงก็ สามสิบ สี่สิบ นะครับไซส์แกง นี่ครับสระลูกประมาณนี้ครั้งก่อนผมปล่อยในคลองนะครับปล่อยในคลอง ข้อดีข้อต่อมาก็คือ ผมปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยไว้เยอะนี่นะครับมันก็สามารถเป็นอาหารของหอยขมได้นะครับก็ กินอาหารแบบ ง่ายนะครับแล้วก็มีแหนแดงนะครับ แหนใบพวก แหนเป็ดอะไรพวกนี้ที่ผมมีนะครับอันนี้คือหอย ที่เห็นน้ำใสๆเนี่ยคือเป็นหอยไอ้ โข่งนานะครับเนี่ยเนี่ยมันรอดอยู่นะครับเนี่ย มันทำอะไรกันเนี่ย คุยกันหรือเปล่า นี่นะครับที่มันรอดนะครับ อ่ะไปพูดถึงหอยเชอรี่ไอหอยขมกันต่อนะครับหอยขมนี่ซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับโลละสิบบาทเหตุผลที่ซื้อเขาไม่ไปจับเองนะครับซื้อเอาคุ้มกว่าผมใช้คนไปจับเอาแล้วนะครับ <laughs> มันไป สามสี่ คนเนี่ยมันก็ได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะบางพื้นที่มันหายากนะครับไปจับเองเนี่ยแทบจะ หาทั้งวันน่ะก็หาไม่ได้ห้าสิบโลนะครับ สู้ซื้อเอาเลยโลละสิบบาทนะครับก็จะประหยัดกว่า สำหรับเจ้านี้เขาส่งทางรถตู้นะครับถ้าจังหวัดใกล้ๆเคียงเนี่ยก็ เป็นพวกรถอาหารทะเลนะครับส่งตอนกลางคืนตอนเช้าถึงเปอร์เซ็นต์การรอดก็จะเยอะนะครับแทบไม่ต้องเลี้ยงอะไรนะครับคือ หวานหวานเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมันหากินเองนะครับ มันหากินเอง ที่ผมมันมีผักบุ้งเยอะมีแหนแดงนะครับมีกล้วยมี นู่นนะเดี๋ยวจะเริ่มเอามาขยายพันธุ์นะครับ แล้วเราก็จะมีพวกรำข้าวรำอะไรเราก็จะหว่านนะครับ ผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าปลานะ แต่ปลาก็มีนะปลาก็ปล่อยอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ปล่อยหว่านให้หมดเลยบ่อนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกบ่อหนึ่ง ยกเทเลยก็ได้นะ ยกเทเลย อันนี้คือบ่อบ่อด้านหน้านะครับก็หว่านไปห้าสิบโล เขาบอกว่าประมาณห้าเดือนนะครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์อีกสักห้าเดือนนะครับให้มันอยู่ในบ่อนี่แหละ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับดูดำหมดเลยนะ บ่อขนาดนี้ห้าสิบโลก็พอนะครับถ้าไม่ได้เลี้ยงขายนะผมไม่ได้เลี้ยงขายเลี้ยงให้มันเป็นแบบธรรมชาตินะครับเป็นอาหารคนบ้างอาหารปลาบ้างอาหารเป็ดบ้างนะครับบางทีเราก็ปล่อยเป็ดปล่อยอะไรลง ให้มันลงน้ำหน่อยเด้ออย่าให้มันอยู่บนฝั่งมันเดินเองไม่ได้ คือหว่านให้มันลงน้ำนะครับพวกหอยที่เราส่งมาเนี่ยมันหลับอยู่ มันไม่เชิงว่าหลับนะครับมันจะมีสองแบบนะการส่งหอย พูดให้ฟังนิดนึงนะครับหนึ่งก็คือเขาทำให้มันหลับเหมือนจำศีลนะครับมันจะแพงแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีต้นทุนในการที่ทำให้มันนอนหลับนะครับหอยพวกเนี้ยจะเดินทางได้ดีกว่านะครับเพราะมันหลับอยู่ไม่มันไม่ตายเปอร์เซ็นต์การรอดจะสูง แต่หอยอย่างที่ผมเอามาเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้มันหลับนะครับไม่ได้ทำให้มันน็อกคือจับสดๆแล้วส่งมาเลย ทำให้เปอร์เซ็นต์การตายสูงนะครับแต่ผมรับได้นะครับในส่วนหนึ่งเพราะว่า ผมอยู่โคราชนะครับส่งจากสุรินทร์มาโคราชคืนเดียวถึงตอนเช้าก็หวานเลยเปอร์เซ็นต์การตายก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับก็คือรับได้นะครับ แล้วก็ ซื้อมาเจ้านี้เขาก็ดูแลดีนะครับเขาดูแลดีอยู่ก็ หอยมาเปอร์เซ็นต์การรอดก็สูงอยู่ไปไปบ่อต่อไปหน่อย เอาเอาหอยไปบ่อต่อไปเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกถุงหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ได้เยอะไหมเต็มบ่อเลยนะครับ นี่อีกถุงหนึ่งนะครับดูว่าห้าสิบกิโล นี่นะครับ หอยสดๆ ไม่มีกลิ่นนะครับดมดูอยู่ มันก็มีกลิ่นหอยนั่นแหละครับธรรมดา เขาก็จับมามันก็มี ตายบ้างดีบ้างนะครับผสมปนเปกันไปเป็นลูกหอยนะครับ เทให้ดูนะครับ แบบนี้กิโลละสิบบาทนะครับแต่หอยคัดเขาก็มีขายนะฮะ โอเค ไปเราไปหว่านดูแล้วเราก็คอยสังเกตดูว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การรอดเท่าไหร่ ยกมาทางนี้หน่อย ทางนี้เรามาบ่อด้านข้างนี้นะครับ สระตรงนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะครับเพราะมีเวิร์มมีอะไรเนี่ยน้ำท่วมขังแถวๆนี้พอดีเดี๋ยวให้เขาหว่านทางนู้นใส่ตรงนี้เลยนี่ ตามขอบแต่แต่ไม่แต่เวิร์มตรงบนมันลงเร็วนะน้ำน่ะ อย่าหว่านตรงนี้เลยให้หว่านหว่านมุมมุมด้านล่างหน่อย อาตักคนละนี่คนละหน่อยหน่อย หว่านเลยครับ เอาให้มันลงข้างล่างหน่อยนะ ถ้าหว่านข้างบนมากเดี๋ยวมัน ไหนคิง
ไปไกลไหม ไหน
นี่แหละนี่ เออ ไปไปลึกๆอีกโล
ยกเปิดไปดีกว่าไหม
<laughs> โอเคบ่อนี้กว้างอยู่นะครับก็ จริงๆหอยเชอรี่มีเยอะนะครับในบ่อเนี่ยแต่ผมผมอยากได้หอยขมบ้าง หอยขมยังไม่ค่อยมี นะครับ ก็ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่นะครับตัวลอยส่วนมากจะตายนะครับนู่นทางมุมนู้นก็ได้นะเดินไปตรงมุมนู้นก็ได้นิดๆหน่อยๆ อืม
อืมอืม นี่เนาะ
เออหวานเลย เอาไว้เอาไว้ดูว่ามันจะรอดไหม คือตอนนั้นเราเทลงดูอ่ะเวลามันรอดนะมันจะเดินหายไปหมดเลยนะ
อืม
มันจะเดินหายไปไอ้พวกลอยๆส่วนมากก็ มันก็มีตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับลูกมันประมาณนี้
อืม
โอเค ช่วยกันหว่านเลย คิงก็อย่าให้มันลงข้างดิ
อืม
นู่นไปหว่านทางนู้นนู่นมุมนู้นเต็มเลยเนี่ยต้องให้มันลงน้ำนะครับถ้ามันไม่ลงบางทีมันเดินเองไม่ได้เนี่ยรอดนะครับเนี่ยมันรอดเลย นี่นะฮะ ไม่มีตายนะครับก็มันก็จะมี ช่วงกลางวันนี่แดดร้อนถ้าปล่อยได้ปล่อยเช้าๆนะครับ ตอนนี้มันแดดมันร้อน ตอนประมาณสิบโมงกว่ามีผักบุ้งผักบุ้งมีอะไรอยู่ นี่นะครับก็คือบรรยากาศบ่อที่สอง ปล่อยบ่อแล้วถุงเออหว่านไปโหลด เดี๋ยวมันเดินเองได้ คือเราจะได้หว่านอาหารถูกอ่ะ
อืม
เผื่อพวก เอาลำข้าวพวกเอาอะไรมาหว่านแถวนี้ได้ถูก บ่อที่สามก็หมดนะครับเทไปแล้ว พอเมื่อกี้กดถ่ายไปไม่รู้ติดไม่ติด นี่นะครับสภาพของบ่อที่สามนะครับที่เราหว่านไป ทุกคนก็หว่านเสร็จหมดแล้วนะครับ จะเห็นหอยอยู่ข้างล่าง ที่หว่านไปใสเลยนะครับน้ำใสหอยหอยหอยขมหอยขมหอยอะไรมันก็ชอบนะครับสภาพน้ำอย่างเงี้ย น้ำไม่ขุ่นนะครับ ใสเลย ไปไปลูกที่สี่ หอยขมนะครับ เป็นสัตว์ที่มันมีสองเพศในตัวเดียวกันออกลูกเป็นตัว ไม่ได้ออกเป็นไข่เหมือนกับ หอย เชอรี่หอยโข่งนะครับข้อดีของมันตรงนี้ที่ผมชอบมากคือพอมันออกลูกปุ๊บมันก็จะเจริญเติบโตใต้น้ำไปเลยนะครับ หอยขมมันไม่ค่อยหนีไปไหนมันจะชอบอยู่ในน้ำนิ่งนะครับมันก็จะฝังตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ อยู่เกาะตามขอนไม้รากไม้ หรือไม้ไผ่ที่เราเสียบไว้ล้อยางรถยนต์อะไรพวกนี้ กินแพลงก์ตอนกิน อ่า พวกตะไคร่น้ำ ซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารนะครับ บางทีผมก็ เอาขี้วัวเอาลำเอาแกบอะไรมาหว่านครับมันมันก็มันก็กินนะมันก็มาก่อเยอะอยู่นะ อืม เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่า ไปไปบ่อต่อไป การเลี้ยงของผมผมไม่เลี้ยงในกระชังเท่าไหร่นะไม่เลี้ยงในบ่อปูน ไม่เลี้ยงใน ใน พวกบ่อผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันขี้เกียจเปลี่ยนน้ำ อันนี้ก็คือให้เป็นน้ำธรรมชาติเลย มันมีตลอดเลยน้ำบ่อเนี้ยตั้งแต่ขุดถ้าใครเคยเห็นที่ผมขุดโคกหนองนานะครับ มันไม่ลดสักที อืม ก็เลยลองเอาหอยมาปล่อยดูเดี๋ยวรอดูอีกห้าเดือนนะครับมันน่าจะมีหอยเยอะกว่านี้ ไปคิง
อืม เหลือถุงสุดท้าย
เหลือถุงสุดท้ายละ ถุงสุดท้ายนะครับ ดูนู่นที่เราเดินมานะไม่ใช่ใกล้ๆนะนะ บรรยากาศโคกหนองนา <laughs> ไม่ได้ตัดหญ้าข้างหลังนะครับมีแต่ผักบุ้ง ขึ้นเต็มเลย มีแต่ผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวถุงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อสุดท้ายบ่อที่สี่ที่ปล่อยหอยกัน ระหว่างนี้เราพูดข้อดีของหอยขมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกมันไม่ค่อยหนีนะครับมันหากินง่าย มันอยู่แบบ มันดีกว่าเลี้ยงปลาน่ะที่ผมคิดนะแล้วโลบางทีถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็ขายกันโลละร้อยนะ ถ้าไซส์แกงก็โลละ โลละประมาณ สามสิบกว่าบาทนะครับ สามสิบบาท แต่ถ้าไซส์ลูกแบบเศษแบบที่เอามามันก็ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เจ้าแล้วแต่แล้วแต่ อ่าแล้วแต่สถานที่นะครับ โอ้ร้อนมากนะครับหน้าดำหมดละเป็นเกษตรกรไม่ได้สบายนะเนี่ย
มา แต่ปลาไม่ใส่แต่ยิงใส่เอง
เกษตรกรไม่ได้สบายนะครับ อ่ะโตมาเทเลย อันนี้ก็ถุงที่สี่นะครับกระสอบที่สี่ หอยขมห้าสิบโลนะครับถุงหนึ่ง ถุงละห้าร้อยบาท นี่นะครับ ดูกันใกล้ๆจะจะเป็นลูกหอยนะครับเอามาเลี้ยงต่อขยายพันธุ์ อัตราการรอดก็เยอะอยู่นะครับที่หว่านไปก่อนหน้านี้ โอเค อ่ะพี่เล็กโดหว่านเลย นี่แหละตามขอบสระนะครับลูกที่สี่เรา เดี๋ยวเราหว่าน ร้อนแล้วนะครับตอนนี้สิบโมงแล้ว หอยนะครับก็ หว่านไปไกลๆหน่อยก็ได้พี่เล็กเพราะข้างๆมันเป็นเวิร์มน้ำมันลงเร็ว ไอ้สระผมตรงนี้จริงๆตรงนี้มันเป็นเวิร์มนะครับมันตื้นแล้วมันน้ำมันขึ้นเฉพาะหน้าฝนอาจจะแบบไม่ต้องไกลมากเอาประมาณระยะตรงผักบุ้งอ่ะพี่เล็กนะครับ จริงๆตรงนู้นน่ะน่าน่าอยากหว่านด้านข้างทางนู้นกว่าเพราะตรงนู้นตื้นนะครับเป็นคลองตรงบ่อนี่ลึกประมาณสองเมตรแต่จริงๆหอยมันก็อยู่ได้นะครับแต่ลึกมากก็ไม่ดีสักประมาณสักเมตรนึงเนี่ยกำลังพอดีพอดีแต่เรื่องที่เกาะที่กินมันก็น่าจะมีนะครับผักบุ้งขึ้นเต็มเลย น้ำใสผักบุ้ง นั่นนะครับน้ำก็สะอาดดีนะครับ ขยายพันธุ์เร็วนะครับ ถ้าไม่มีศัตรูถ้าไม่มีคนจับมันกินมันขยายพันธุ์เร็วแทบไม่ต้องให้อาหารนะครับอยู่กับธรรมชาติครับเดี๋ยวเต็มเลย หากินยากแล้วนะครับทุกวันนี้ถ้าถ้าคิดจะไปหวังแต่จะไปจับในแม่น้ำลำคลองในนาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าถ้าเลี้ยงอนุรักษ์ไว้หน่อยก็จะดีนะครับ มันจะได้แบบมีให้เรากินตลอดไปนะครับหากินตอนนี้อาจจะหาได้นะครับแต่รุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะไม่มีให้กินแล้ว เพราะว่าเขาใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีใช้อะไรนะครับหอยมันตาย เยอะมากนะครับแล้วบางทีพวกนกพวก ศัตรูของหอยทางธรรมชาติมันก็มีนะครับนกปากห่างอะไรพวกเนี้ยลงมากินทีก็หมดทุ่งนาเหมือนกันนะถ้ามีที่มีทางก็โยนไว้หว่านไว้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็คือเรื่องการเลี้ยงหอยว่า หอยขมเนี่ย มันเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ ต่อไปเนี่ย มันก็หากินยากขึ้นราคาก็น่าจะแพงมากขึ้น ถ้าเลี้ยงได้นะครับ ราคาตอนนี้ไม่แพงโลละสิบยี่สิบบาทก็ซื้อหามาเลี้ยงกันไว้นะครับ มันขยายพันธุ์ได้เองหากินมันแบบเก่งนะเอาพูดง่ายๆแล้วไม่ค่อยหนีไม่เหมือนปลานะเลี้ยงปลาแล้ว ปลาหาย ชอบหนีออกจากบ่อ นะฮะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย
พระเจ้าต้มมันต้มจนเปื่อยนะ ขนาดตัวใหญ่ๆยังไม่ชนะแคะเลยแหมเอาจะ <laughs> มากินตัวขนาดนี้โอ้เยี่ยม